โรงเรียนบ้านวังรี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งในโรงเรียนที่ห่างไกลและกันดาร หลายโครงการทยอยกันแบ่งปันน้ำใจให้กับโรงเรียนแห่งนี้ แต่ผลของการเป็นผู้รับยิ่งทำให้โรงเรียนบ้านวังรี ห่างไกลจากวิถีความพอเพียงและความยั่งยืน จนกระทั่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมา นักศึกษากลุ่มหนึ่งได้ริเริ่มจัดทำค่ายแห่งความพอเพียงขึ้นที่โรงเรียนแห่งนี้
ก็เริ่มดำเนินการลงพื้นที่โรงเรียนบ้านวังลีแห่งนี้ โดยน้อมนำ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาเป็นตัวนำโดยใช้โรงเรียนเป็น ที่เป็นถือว่าเป็นศูนย์รวมของชุมชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นห้องเรียนมีชีวิต ที่ชาวบ้าน และชุมชนสามารถเรียนรู้ได้ และตอนนี้ก็ถือว่ามีความพัฒนาถือว่าก้าวหน้าไปถึงขั้น เป็นต้นแบบของชุมชน จนถึงโรงเรียนอื่นๆ แล้วก็ชุมชนอื่นๆ รวมถึงชาวบ้านที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำไปใช้ในชีวิตประจำวันบ้างแล้วครับผม
ผู้อำนวยการปรีดากำลังดี ได้เข้ามาสานต่อจากสิ่งที่นักศึกษาได้เริ่มจุดประกายไว้ให้อย่างเต็มกำลัง โดยมีการส่งครูเข้าอบรมแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง จากศูนย์เรียนรู้ชุมชนพอเพียง ก่อนกลับมาทำหน้าที่เผยแพร่ความรู้ที่ได้รับให้กับชาวบ้าน จากกลุ่มเล็กๆ กระจายสู่กลุ่มใหญ่ จากโรงเรียนเชื่อมโยงสู่บ้านของเด็กๆ
ผลที่ได้จากโครงการนี้ ทำให้เด็กนักเรียน ได้มีอาหารกลางวันรับประทาน อิ่มนะครับ ทุกวันที่มาโรงเรียน เด็กนักเรียนก็ได้ใช้ความรู้นะครับที่ได้เรียนในช่วง เราเอาไปสอดแทรกในหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เอามาสอดแทรกหลักสูตรของสถานศึกษา เด็กเรียนก็ได้ความรู้ จะเอาไปใช้ประกอบชีวิตประจำวันที่บ้านอยากให้ผู้ปกครองตนเองนะครับ
จากหมู่บ้านที่มีแต่ความกันดาร วันนี้บ้านวังรีเปลี่ยนแปลงไป หลายคนค้นพบแนวทางใหม่ที่พอเพียงสำหรับชีวิต โรงเรียนบ้านวังรีเป็นตัวอย่างของการสร้างแนวทางใหม่ในการนำพาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นฐานของการพัฒนา โดยมีโรงเรียนทำหน้าที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ เป็นเสียงสะท้อนที่มีค่ามากกว่าเพียงคำสอน และนี่คือความมหัศจรรย์ของการพลิกฟื้นจากการเป็นผู้รับสู่การเรียนรู้วิถีชีวิตที่พึ่งพาตัวเอง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวแรกของการเริ่มต้น เดินตามแนวทางพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อก้าวสู่แนวทางใหม่ที่เข้มแข็งและยั่งยืน